หมวกแดงแล้วก็มีใส่แว่นตาว่ายน้ำ
อันนี้กูนี่กู
อ๋องั้นงั้นพี่ไม้เป็นต้อยหมวกแดง
เออ
ผมก็หมวกแดงนะ
อันนี้กูนี่กูนี่กูนี่กู
เอาเหี้ยสรุปใครเนี่ยกูงงนั่นน่ะ
นี่กูนี่กู
ผมก็หมวกแดงแต่ไม่มี
เนี่ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย
ไม่มีหน้ากากว่ายน้ำเนี่ยผม
นี่กูนี่กู
มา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 ช่างแม่งละ
กูงงที่ผาย
เปิดเปิดเปิด
มาประชุมเพลิง
สวัสดีครับผมรับแมว
เนี่ย
พบกันอยู่ในเกม Battlefield Hardline
ได้เนี่ย
โอ้ย
โยกโยก
โยโย โยโย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Who is Your Daddy นั่นเอง
ลาพาว
วันนี้พ่อของเราไม่อยู่เราก็เลยล่าเริงผิดปกติ
แม่เปล่า เฮ้ย เราไม่มีแว่นว่ายน้ำสองคนเราไม่มี
เสียงอะไรวะ
วายคนอ่อนพ่อเราซื้อให้พ่อนายไม่ซื้อให้หรอก
เล่นบอลกันเล่นบอลกันเล่นบอลกัน
มาเร็วพวกเราวัน
ไปไหน
ไปไหน
นี้พ่อบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยเราต้องไปดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่
อ่ะ เฮ้ยมีสัตว์เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงตัวนี้สัตว์เลี้ยงอยู่นี่เฮ้ยเราเราเราก็มีสัตว์เลี้ยง
เฮ้ย ได้ยินเสียงใครตดด้วย
ไหนนายมีอะไร
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสีชมพู
อะไรเหรอ
ไม่จริงอ่ะสัตว์เลี้ยงนายสีดำ
ฮะ สัตว์เลี้ยงแล้ววะสีดำ
สีนะ
What the สัตว์เลี้ยงสีดำมันคือตัวอะไร
เรื่องสีดำคือตัวอะไรครับผม
นายมีหนอนไส้เดือน
กระจูอะนะ
โคตรแย่โคตรแย่เลย
เออ
นี่หมายถึงจูใช่ไหม
ต่อยหมวกแดง
ไปไหนไปไหนกันไปด้วยดิ
พวกเราอยู่ที่สระว่ายน้ำลูกกิจอยู่ในอ่าว
อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวพ่อชนะพ่อชนะได้ไง
พ่อวิน
เอาพ่อชนะได้ไง
พ่อแม่ไม่มี
พ่อวิน
ไม่มีชนะเฉย
วิญญาณพ่อเอาไหม
อือหือโปรดเชียร์โปรด
เฮ้ยมีลิงว่ะลิง
ยินดีต้อนรับ
โอ้
ว่ะลิงว่ะ
ทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม
ยลิง
Who is Your Daddy นั่นเองอุ้ยลิง
เฮ้ยลิง
โอ้ลิงกุ๊กกิ๊ก
ลิง
ลิง
กิ๊ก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 
ลิง
สัตว์เลี้ยงใหม่พ่อซื้อมา
ลิงทำไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยลิง
เฮ้ยไอ้
ลิงเอามาเป็นสัตว์
ลิง
จ๋อไอ้จ๋อเฮ้ย
เลี้ยงเหรอ
พ่อซื้อมา
อย่าอย่าอย่าอันนั้นของเล่นของฉันพ่อ
พ่อซื้อมา
ของเล่นหรือพ่อมัน
ฉันซื้อให้
พ่อซื้อมา
เลี้ยงไว้ไอ้ลิง
โอ้ย ลิงครับ
โอ้ยโอ้ยนี่ลิงอะไรนี่นี่ลิงอะไร
เพชรว่ะ
โอ้โห
โอ
มันเป็นเพชร้ว่ะ
เฮ้ยลิงอะไรลิง
โอ้ขี่ขอขี่ลิงหน่อย
ลิงจักจักลิงจักจัก
ลิงน่ารักอะ
ขี่ลิง
ลิงจักจัก
ขี่ลิงขี่ลิง
เอาลิงมาทำอะไรได้บ้างเนี่ย
แล้วทำไมทุกคนต้อง
ขี่ลิง ขี่ลิงขี่ลิง
เดี๋ยว
ขี้ลิงขี้ลิง
โอ้โหพี่ไม้พี่ไม้ขึ้นไปอยู่บนลิงทำไม
กำลังเย็ดลิงเย็ดลิง
เย้ฮะ
โคตรแย่เลย
เออ
โอ้โหเอาลิง
เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
หาย
ลิงปีนขึ้นไปแล้ว
ไหนลิงจักจักไหนลิงจักจัก
ลิงลงมาลิงลงมา
นี่พวกนายอย่าไปเล่นลิงมากสิเดี๋ยวลิงก็เฉามือตายหรอก
เออมีสัตว์เลี้ยงเป็นลิงด้วยข้างนอกมีหมาไหม
ลิงกลัวเหรอลิงกลัว
คนบ้าเลยเลี้ยงลิงพ่อมันต้องประสาทแดกโอ้ยลูกทีวีกันลูก
โอ้ยลิงลิงทำทีวีตก
โอ้โห
โอ้ยลิงทำทีวีตก
ลิงไม่ทำทีวีลูก
โอ้ยโอ้ยขี้ลิงขี้ลิงใหญ่กว่าหัวลิงอีก
ไหนวะ
นี่พวกเราพวกเราต้องแบ่งกันกินขี้ลิง
นี่ขี้เหรอเนี่ย
โอ
นะ
้
พ่อไม่ให้อาหารเรามาหลายวันแล้ว
โอ้ขี้ลิง
ขี้ใหญ่กว่าเรือวัน
โอ้ยของกิน
โอ้โห
ลิงอีกนะ
มากกินได้หมดเลย
เฮ้ยใครใครแย่งกินขี้เราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาบานได้ว่าขี้
เฮ้ยอันนั้นขี้ของ โอ้โห
โอ
ไม่แบ่ง
้
นี่ใหญ่กว่าตัว
เลย
ทำไม
ลิงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนลิง
โลกมีความเขียว
ไม่แบ่งเลย
ลิงหายลิงขี้ลิงขี้ไม่เราจะกินขี้
เจ้าริง ข้าขอให้เจ้า เอาขี้ออกมาอีกสี่ก้อนปฏิบัติ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูตู้เย็นก่อนพ่อเหลืออะไรไว้ให้เรากินบ้างไหมเนี่ยให้เรากิน
ดันมา
ทิ้งมาเลย
แต่ขี้ลิงเหรอ
แล้วมันมองหน้าทำไมอ่ะเฮ้ยอุ้ยขี้อุ้ยขี้พุ่งขี้พุ่ง
เอ้ยเอ้ยโหลิง
อุ้ย
กินกินกินอุ้ยขี้พุ่งขี้พุ่งอุ้ยลิงขี้พุ่ง
โอ้มันขี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้สัตว์ลิงขี้พุ่งลิงขี้พุ่งไอ้สัตว์แดกแดกอร่อยเลยมึงแดกขี้พุ่งเลยมึงอืออร่อย
โอ้โหมันขี้อย่างเงี้ยเหรอ
ขี้ทีตัวลอยเลย
ครับ แม่งขี้
เฮ้ยทุกคน ห้ามนะห้ามกินขี้ของฉัน
โอ้
ขี้ของฉันคือช็อกโกแลตมูส
รู้สึกว่าตัวเองใกล้ตายแล้วกูอบตัวเองดีกว่า
มูสเลย
เฮ้ยลิงมันขี้แบบพุ่งขึ้นไปบนอากาศเลยอ่ะแสดงว่าขี้รุนแรง
เฮ้ย
ขี้อีกรอบได้ไหมพี่ลิง
มาก
ขี้อีกรอบได้ไหม
กูอบตัวเองแล้วแม่งเอ้ย
ขี้หน่อยขี้หน่อยเรากินอยากกินขี้
เฮ้ยทุกคนพี่ไม้พยายามจะฆ่าตัวตาย
พี่ พี่ ต้องไปห้าม
ทุกคน
ใจเย็นใจเย็น
ห้าม
พี่ไม้อยา
อย่า
พี่ไม้อยา
อย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้น
อย่า
อย่าคิดสั้นอย่า
อย่า
อย่า อย่า
คิดสั้น
อย่า
หยุด อย่าหยุดให้พี่ไม้เข้าไป
อย่าหยุด
อย่าเอือ
ตาย
เอาเคียวตาย อ่
เอา
เออ
า
ละ
เอากดอ่านไม่ได้
เด็กทุกคนจงฟัง ตอนนี้เราอยู่ในสนามรบเด็กเบบี พวกเราต้องหาอุปกรณ์มาเพื่อฆ่ากันเอง เข้าใจไหม
ไป
โอ้
เฮ้ยคอนคอนมามึงเสร็จกูมึงเสร็จ
ยโอ้โหคอน
ว้า
กูมึงเสร็จกูใครใครใครเสร็จกู
อาจู แบนแบน
โดนใจ
แบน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 
โอ้ย
แบนแบนแบน
เฮ้ยตีไงตีไงอืม
นี่นะ
โอ้ยโอ้ยตัวแบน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 
เอ้ย
ฮึบนี่เลยนี่เลย
ตัวแบนเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่คือยาอะไรอ่ะ นี่คือยาอะไร
เฮ้ยเรากินแล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย กินแล้วจะกระโดดเอาตายก่อน
เอาใครตาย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 
เออ มีคนตายว่ะมีคนตายว่ะ
แบนตาย ทำไมแบนตายอ่ะ
step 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 ไงล่ะไงล่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 อย่าอย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขา
อ้า อะไรวะนี่กูโดนตรงไหนเนี่ย
เอ้ยเอ้ยใครใครอ่ะอืมอีกทีนึงเยี่ยมชนะโอ้
เออ
โอ้โหแล้วใครชนะเนี่ย
บิน
โอ้โห
เราเราชนะโอ้ยโอ้ย
แป้งลอยขึ้นไปบนอากาศ
แล้วทำไมลอย
แป้งลอยขึ้นไปบนอากาศพร้อมกับค้อน
เออแล้ว แล้วทำไมกูลอยกันไปแล้วทำไมกูลอยกันไปข้างบน
แบบ
เรา
อืม
มา
โอเป้
ไปอัน
เอาละพวกเรา
กู
เราเราเราต้องรอจังหวะ
สู้กันอีกครั้งหนึ่งอุ้ยอุ้ยยาดิยา
เฮ้ย ทุบก่อนเลยทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อน
ดิยาเอ้ยไม่เอา โอ้ย
ทุบ
ทุบก่อน
อุ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ทุบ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 โอ้ตัวแบน
ไปแล้วไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยมีปืน
ตัวแบน
เฮ้ย
ยิงด้วยมี
ตัวแบนโอ้ย
ไม่ปืนว่ะ
มีปืนนะเว้ย
ปืนสีน้ำปืน
ไอ้เหี้ยเล่นตัว
อย่าด้วย
สีน้ำ
ไปฝาก
มีปืนนะเว้ย
โอ้ยเราต้องแอบก่อนเราต้องแอบก่อน
เฮ้ยปืนเลเซอร์โอ้โห
อย่าด้วยมีปืนด้วย
หาที่ปลอดภัยเข้าไว้ระหว่างที่พวกเขา
ปืนเหรอใช้ปืนเหรอ
เฮ้ยเราเราต้องแอบข้างหลังคน
กำลังชุลมุนกันอยู่นั้น
แบนมันแบนมัน
ข้างหลังคนตัวเอง
แบนมันแบนมัน
ไหนวะไหนวะ
ปึ๊บ
เฮ้ยมีปืนด้วยอย่า
ปืนใช้
เฮ้ย
เข้ามาอย่าเข้ามา
ปืนโอ้ยโอ้ย
เลเซอร์เลเซอร์เอาเอาเลเซอร์ดีกว่า
โอ้ยหลบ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 
นี่เอาเลเซอร์
เออเฮ้ยมันมีเอ้ยเอ้ย
เอาเลเซอร์ไปตีเนี่ย
เฮ้ยมันออก
นี่นี่
เลเซอร์
ข้างนอกได้ด้วยเหรอวะ
นี่นี่นี่รอบ
เอ้ย
เลเซอร์
โจมตีรอบโจมตีรอบโจมตีเออไอ้ใช้ปืนใช้
เอ้ยรับโจมตีรับเอ้ยเอาเอือตาย
อุ้ยใครแบนมาก
ปืนอ่าปืนตาย
เอือ
โอ้โหแบนแบนราบ
แล้ว
ที่ไหนวะ
เรียบ
มาแกมาแกมา
มานี่
โอ้ไฟไหม้ไฟ
มามา
นี่นะ
ไหม้ไฟ
มา
นี่
ไหม้ไฟไหม้
มา
นะนี่
ไฟไหม้
มามา
นะ
วัดวัดกันดีกว่าวัดกัน
อุ้ย
ไฟไหม้ไฟไหม้
ดีกว่าวัดกันดีกว่า
หลายกาจ
นี่คอที่ตายว่ะเยี่ยมแมน
เฮ้ยเด็กไฟไหม้ใครวะ
เดี๋ยวพี่ไม้เป็นอะไรอ่ะมือชักกระตุก
โอ้
บินขึ้นไปบนใครชนะวะ
ชนะชนะผมชนะ
ไอ้เคียวชนะบิง
ชุบไปไหมไอ้สัสพวก
เอ้ย
มันต่อยกันดีกว่า
เอาละ
ถ้า
พักพวก
พวก
พวกแกไม่อยากตายแล้วก็ถอยออกไปจากฉันซะ
ใครอยากจะเป็นพวกเดียวกับฉันให้ชูมือขึ้น
กูไม่ชูมือหรอกไอ้ดอก
ชูยังไงล่ะ
ถูกกดไง
ไม่มีก็โอ้โหมีกับดักด้วยมีกับดัก
อุ้ยอุ้ยเอ้ยดาบสตาร์วอลดาบ
มาแล้วมา
เฮ้ยดาว
สตาร์วอล
แล้ว
ตาวะชงชงชง
เฮ้ยนี่อะไรวะนี่อะไรวะ
ชงชง
ชงชง
อุ้ยมี
เชงชง
เฮ้ยไม่ดาวตา
กุญแจมือ
ชงชง
เช
วอลเลยวะ
ชงชง
งชงเชงตัวเขียวตัว
นี่นะนี่นะ
เฮ้ย
เขียว
นี่นะปืน
โอ้ยแทบปืนเลเซอร์
ตัวเขียว
ฉีดน้ำ
ยิง
ตายเฮ้ยปืนยาปืน
ปืนฉีดน้ำ นี่นี่นี่
ปืนนี่ฟาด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 
เฮ้ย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  นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน
ฟาดฟาดใช้ปืนเหรอใช้ปืนขี้โกงขี้โกง
เฮ้ยออกไปออกไปนอกออกนอกกรงได้ไง
วุ๊บวุ๊บ
ข้าลุมตัวปืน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 
อุ้ยตอนนี้มีการต่อสู้ระหว่างเด็กสองคน
ลุมตัวปืนอ๋อกู
เฮ้ยทำไมเป็นไร
โอ้โ
ตาย
โดนกับดักไอ้สัส
ห
ทำไมโดนเลยวันดิ้นแรงใจเลย
โดนกับดักมันงับกับดักหมี
อ้าวผมชนะนี่
เอาเคียวชนะเฉยอะ
โดนกับดักหมีตายโหง
ไอโฮง
มามา
ตายโหง
ไข่หุ้งเลยเดี๋ยวรอ
ชนะเฉย ชนะเฉย
เฮ้ย ข้างนอกนี่อันตรายมากบอกเลยกับดักเยอะแยะเต็มหมดเลย
เฮ้ย ฉันบอกเลยว่าครั้งนี้ฉันจะสู้แบบ หมาวิ่งจุกตูด
แบบ
ดี
เฮ้ยไปแล้ว
แบบอะไร
เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วครับ
มีอะไรให้กูสู้มึงไหนกูไปด้วยกูไปด้วย
โอ้ยคือโดนทำอะไรวะเนี่ยเอา
เราลองไปดูดีกว่าว่าในห้องนี้มีอะไรบ้าง
อุ้ยระเบิด เฮ้ยใครเด็กดิ้นเลยวะเหี้ยเด็ก
โดนอะไรวะ
เด็กดิ้นเด็กดิ้นเด็กดิ้น
มาแล้วกุญแจมือกุญแจมือ
แล้วดูตัวผม
โอ้ย
ดักดิ้นเดวเดวเลย
เฮ้ย ทำไมมันอย่างนั้นล่ะเด็กคนนั้นอ่ะ
เอ้ย ไอ้ดิ้นเดียวๆเลยเหี้ยโดนกับดัก
ไหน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 
ใครเป็นไรอ่ะ
ใครเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
โห ตัวดำดำดิ้นเดว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โดน
ใครเป็นไร
เอา
ระเบิด
อ่ะ
โดนโดนคนนึงโดนคนนึงเอา
อ้าว
นี่นี่มานี่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
แป้งเอากุญแจมือ
ดิ้นเดวเดว
แป้งเอากุญแจมือหนีบตูดไว้
เฮ้ยเฮ้ยนี่ฟาดเรียบร้อย
เอ้า
อ่าวิกฤตวิน
กุญแจมือหนีบตูด
แล้วกูดิ้นแล้วกูก็ตายเฉยเลยคือออกจากไม่ได้ใช่ไหมตรงนั้นอะ
เออฮะ
คนนี้
อะไรวะ
เขาห้ามออกจากบ้านใช่ไหม
ตาย
เฮ้ยออกได้เว้ยแต่ว่าอย่าไปโดนกับดัก
มันมีกับดักเยอะมากแล้วแบบ
เอามีกับดักเหรอ
ไม่เห็นด้วย
กับดักเป็นไรอ่ะ
เอาละเพื่อนๆฉันว่าเราจะฆ่ากันเร็วเกินไปเดี๋ยวเราลองไปที่ห้องครัวกันดีกว่านะ
ถ้าไป
ใคร
สงบ
ได้เลย
ใครไปนำไปก่อนเลยเจอกับดักจะได้
สงบศึกแป๊บหนึ่ง
เอ้ยนี่
ตายก่อนนำไปเลย
เอ้ยสงบศึกสงบศึก
สงบศึกก่อนสงบศึก
สงบศึกสงบศึก
เฮ้ยเนี่ยกับดักมันคืออัน
นำไปเลยเชิญ
เฮ้ยอัน
นี้
นำ
นี้คือยาอะไรอ่ะ
เนี่ยกับดักนี่ไงนี่กับดัก
speed
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
ไปโดนได้มันเป็น item มันเป็น item
เฮ้ยเราต้องกับดักออกเอากับดักออกช่วยกันสามัคคีคือพลัง
สีแดงมันเป็น item
เอาออกไงวะ
เป็น item
คีคือพลัง
ใช่เหรอ
ดันเนาะ
ทุบได้ไหมทุบได้ไหม
เอ้ยออกได้แล้วเราเปิดประตู
ออกได้แล้วออกได้แล้วไปเราไปที่ห้อง
เย้
เฮ้ยมัน
ครัวกัน
เย้เฮ้ยยังมีอีกยังมีอีกกับดักยังมีอีก
โอ้ ดูสิว่าพ่อของเราเนี่ยกลัวเรากินแซลมอนแล้วกับดักมาให้เรายังไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใคร ใครเอาไม้มาตี
เออ เคียวเคียวเล่นไม้นะเคียวเล่น
เอาอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าเฮ้ย
ไม่ใช่เคียวไม่ใช่เคียว
ไม้นะ
ไอ้อย่ายุ่ง
เคียวยังไม่มีอาวุธ
ใครยุ่งอะไร
ยังไม่มีอาวุธเลย
เฮ้ยออกออกไปดูข้างนอกดีกว่ามีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆบ้าง
อย่ายุ่งกับเขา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 ไอ้มันฆ่าเขาอ่ะ
ไปดันโต๊ะดันโต๊ะ
เฮ้ย พี่กิตตายแล้ว
มันเอาดาบมาตีตูดเราตายอ่ะ
โอ้
ดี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 
เคียวเด็กทรยศ
อะไรวะ
เฮ้ยนี่พี่ไม้พี่ไม้
พี่พี่ไม้อ่ะพี่ไม้อ่ะค่ะพี่ไม้ค่ะพี่กิฟ
พี่ไม้ดูอันนี้ดิ
เฮ้ย
นี่นี่นี่อันนี้
เฮ้ย
ทุกคนมานี่หน่อยเรามีกระป๋องอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแต่มา เฮ้ยมัน
นี่
กระป๋องเลย
ของดีของโคตรดีกระป๋องเนี้ย
เฮ้ย เอ้ยโดนอีก
เอาแป้งดิ้น โอ้แป้งชักดิ้นชักงอ
ตัว ตัวหมุนเลย
อุ้ยจะหมายโอ้
ยังไม่ทันเข้า
my god
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ใกล้เลยโดนดีดเฉย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมัน
อะไรม่วง
เลย
ม่วงนะ
ม่วงโอ้น่ากลัว
กูไปแล้วโอ้แหลกแหลก
อะไรอะ
มีความม่วงมีความม่วง โอ้พี่แปงโยกหัว
โอ้โห
แป้งชักดิ้นชักงอ
รู้สึกอยากตายยังบอกไม่ถูก
เฮ้ยเหลือระหว่างการต่อสู้ระหว่าง เกียว
ไอคนนั้นก็หมุนรัวๆ
กะเลียวอุ้ยพี่ไบ กูเจอพี่ไบ
เฮ้ยขอ
พี่ไบ อย่าอย่า กูไม่มีอาวุธครับพี่ผมไม่มีผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธ
โอ้โห พ่อไม่อยู่หนูร่าเริงจะรู้ไหมเนี่ยว่าพี่ไม้เนี่ยกลั่นแกล้งน้องเล็ก
ผมไม่มีอาวุธ อย่า อย่า
โคตรฆาตกร
เฮีย
พี่ไม้โคตรฆาตกร
ไม่มีอาวุธ
อืม
แม่งโคตรแย่
เอาล่ะทุกคนฉันคิดว่าเราสงบศึกกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วเราควรถึงเวลานอนแล้วนะเราขึ้นไปนอนข้างบนกันเถอะ
นอนเด่น
นอนอะไร
นอน
ที่จะนอนอีกเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปนอนข้างบนนะใครง่วงแล้วตาม
เฮ้ย
ครับนะ
ขึ้นมานะโอเคเฮ้ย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 
เฮ้ย ล็อกล็อกล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกล็อกไว้
ลอง
โอ๊ย
ล็อกไว้
ทำไมเขาระเบิด
อ้าวเฮ้ย
โดนระเบิด
โดนกับดักกายเหรอ
เฮ้ย
มีคนโดนระเบิดตายมี
อุ้ย
ไปแล้ว
อย่าไป
คนโดนระเบิด
กูไปละกูไปละ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
โอ้โหโอ้โห ตอนนี้กำลังเต้นเลยดะดึงดะดะดึงดะจ้ามาจะทิ้งจ้า
มีใครโดนระเบิดวะใครโดนระเบิดวะ
โคนิ้งโคนิ้งโคนิ้ง
มาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะพลัง
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
มันมีใครต้องระเบิดอะไรบ้างวะ
โอ้โหพลังม่วง
โอ้โห
เอากูตายด้วยเลยเอ้า
พลังม่วง ม่วงหลอย
มงหลอยมงหลอยตาย
สารพิษสารพิษ ตอนนี้ยังเหลือศพของแป้งและคนตัวเขียวเดอะฮัก
เฮ้ย
นี่ศพ
เฮ้ย
พี่กิตพี่กิต
กูเนี่ยพระเจ้าทำไมหมุนอย่างนั้นล่ะ
พี่กิต
เฮ้ยต่อมาอยู่ไหนวะ
กิตเหรอ
กูตายแล้ว
ตายตรงไหน
พี่กิตเหลือผม
ตายบนนู่น
มึงตายสูงจังวะ
โดนระเบิด
ก
ไหนิพี่ไม้
ต
เอ้ย
ตายตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ยอ้าว
ปีนบันไดขึ้นมาดิ
เอาเคียวเป็นไรอ่ะ
พี่กิตชนะเฉย
เล่นอะไรกันเนี่ย
กับดังมองไม่เห็น
ก่อนที่พ่อเราจะกลับมาฉันคิดว่าพวกเราควรจะ
เออ
ไปอาบน้ำนะเพื่อนอาบน้
มีความ
เฮ้ยเห็นเห็นของดีว่ะ
ำพระเจ้า ฮึบ
เฮ้ยมันเอาปืนฉีดน้ำไป
นี่เข้าไปในห้องนี้
เฮ้ย
มันเอาปืนฉีดน้ำไป
แล้วก็ได้เจอโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย
ปุ๊บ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 
เฮ้ยอย่ายุ่ง
ยาพิษ
เฮ้ยอย่าดันมาทางนี้อย่าดันอย่าดัน
ฮ่าฮ่า ทุกคนเราเจอยาพิษบอดี้สแลม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่
อยาก
เฮ้ย
ไง
ที่ตอนนี้เลย
วะ
เฮ้ยโดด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 
อู
โอ้ย
้ โอ้ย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 
โอ้ยดีดี ดีโอ้ยมันมา
เฮ้ยโดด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 กูโดดกูโดดกูโดด
โดดขึ้นไป
ไปแล้วไปแล้ว
โดดขึ้นไป โดดขึ้นไป
ฮึบฮึบฮึบเข้าทางลับเข้าทางลับ
เฮ้ย
ขึ้น
ทางลับเหรอ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้น
ทางลับ
เป็น
เฮ้ย
บันได
ทางลับเอ้ย
ขึ้นบันได
ทางลับ
เฮ้ยเปิดทางลับเปิดทางลับ
เออ
เฮ้ย
ฮึบ
คิดว่าข้ามีคนเดียวเหรอฮะฮะฮะนี่มีคนเดียว
เอ้ย
ปล่อยให้
ช่วย
เหรอ
มันฆ่ากัน
ด้วย
คิดว่ามีคนเดียวเหรอ
ช่วยด้วย
ปล่อยให้มันฆ่ากัน
คิดว่ามีคนเดียวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนวะ ไหนวะ
ฆ่ากันเฮ้ยฮิวฮิวฮิวฮิ
ไปแล้ว
คิดว่ามีคนเดียวเหรอยิง
วเก็บ
ไว้ชีวิต
มันอะไรเนี่ย
ตูดแม่ง
ข้าเถอะเจ้าหนู้น้อย
เย ได้ฮิวได้ฮิว
ฮึบ ฮึบ
เออหลบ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 
เฮ้ยมี
ระหว่างนี้
อ่า
ปืนมีปืน
เรารีบขึ้นไปข้างบนดีกว่าฮะ ฮึบ
เฮ้ยเลเซอร์หมดแล้วเดี๋ยวเลเซอร์หมด
มีปืนมีปืน
เฮ้ยบนบนนั้นมีอะไรบนนั้นมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีอะไรว่าบนนั้นอะอยากอยาก
จิ้ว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 
เฮ้ย
ขึ้นขึ้นไม่ได้อ่ะ
จิ้ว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 
ยา โอ้โหยเฮ้ยซ่อนซ่อนตัวซ่อนตัวอยู่บนขั้นบันได
ตรงนั้นบนนั้นมีอะไรขึ้นไม่ได้อ่ะอยากอยากรู้อ่ะ
จิ้ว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 
มาจุ๊บ มาจุ๊บ ไอ้พี่กิต
เฮ้ย
พี่กิตยา
อะไรอ่ะ
พี่เคียว
เฮลมีพรี
เฮ้ยเราเป็นเด็กตัวใหญ่แล้วเว้ย
พี่ดูทุกคนมีปืนกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเป็นเด็กเราเป็นเด็กตัวใหญ่
อะไรนะ
ทุกคนมีปืนกันหมด
แล้ว
เอาปืนหมดแม็กหมดแม็ก
เลย
มา
หมด
อ่ะ
เฮ้ยเราเป็นเด็กตัวใหญ่แล้วเอาชิบหายติดติด
แม็กหมดกลับไปเอาดาบกลับไปเอาดาบ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเด็กมันใหญ่ขนาดนั้นวะ
เฮ้ยเราเป็นเด็กตัวใหญ่อะแล้วมันติดอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กลายเป็นไททันไปแล้วว่ะ
เฮ้ยเราเป็นเด็กไททัน
เฮ้ยกินได้ไหม
ฮะมีไททันด้วยเหรอ
ไททัน
เดี๋ยวเราเด็กไททัน
เฮ้ยฉันกิน
ไอ้เหี้ยยิงมันใหญ่ด้วย
โอ้เด็กไททัน
โอ้โห โอ้โห
โอ้ปล่อยเขาตีกัน
นี่มันก็อดซิลล่าเด็กยักษ์
เฮ้ยไปลุมฆ่าไททัน
นี่พี่ไม้กินอะไรเข้าไปเนี่ย
ไม่ใช่กูไอ้คุณคิด
เฮ้ยกิน
ไปลุมฆ่าไททันเราต้องเป็นเอเลน้
โอ มาดิเอามาดิเอาขึ้นมา
เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ยเหี้ย
ไททันตาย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 
เฮ้ยไอไอบอลดำๆนี่อะไรเนี่ย
เอื้อ
ตายได้เด็กไททันตายแล้วมึง
ขี้หรือระเบิด เฮ้ยไททันตาย
เฮ้ย
ตายแล้วไททันตายแล้ว
ฆ่าไททัน
โอ้ยเด็กไททันตาย
ใครถือปืนใครถือ
ไททันตายว่ะ
เย้พวกเราฆ่ามันได้แล้ววู
ปืน
เหลือใครเนี่ยเหลือใครเนี่ยเหลือใคร้เนี่ย
เหลือแป้ง
ไอ้ไหนเอาดิ อันนี้
เหลือไอ้เคียว
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
เคียวอยู่ในกรงเคียวอยู่ในกรง
อ้าว
เฮ้ย
เคียวอยู่ในกรงพี่กิตเรามาช่วยฆ่า
กูแดกโฟมเข้าไป
เอ้ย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 นี่รู้ทันรู้ทันรู้ทัน
เคียวดีกว่า ช่วยกันช่วยกัน
เอาชักดิ้นชักงอ
ติดกับดักติดกับดัก
เอาตายหมดเลย
เอาใครชนะแป้งชนะ
เมื่อกี้เคียวเป็นอะไรอ่ะ
พี่แป้งวิน
พี่แต่ต้องงบศึกกันไหม
สงบศึกอะไรล่ะไปเดี๋ยวเป็นแทนต่อ
งบศึกดิ
ฮ่า ครั้งนี้ฉันจะไปเอาของที่แม่ได้เก็บไว้นานนั่นก็คือไส้กรอกของแม่ไปเอาไส้กรอกแม่ดีกว่า
เอายังไงอะอยากออกข้างนอกออกไม่ได้เนี่ยเฮ้ย
ไส้กรอกของแม่
เด็กเราไป
ปึ๊บไปเอาไส้กรอกแม่วูสเตอร์วู้ฮู
นี่ เฮ้ยระวังเลเซอร์
้
เฮ้ยมาว่ะ
ปึ๊บ
ไปแล้วเว้ย
ปึ๊บ
ขึ้น
ปึ๊บ
ขึ้น ขึ้น
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
วู้
ขึ้น ขึ้นขึ้นวิเลเซอร์
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายอะไรวะกูจะตายชิบหายแล้ว
นี่ข้างบนนี้มียาอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยเด็กไททันกูเห็นเด็กไททัน
ยายายา
เฮ้ยไททันว่ะ
ไหนใครเป็นไททัน
เฮ้ยเด็กไททันเฮ้ยทำไมไม่เด็กไททัน
ว้า ว
โอ้
เด็กไททันเฮ้ยเอาฮิวก่อน
เฮ้ยทำไม
ไปเก็บฮิว
ทำไมบินได้
โห
ไอ้เด็กไทไอ้เด็กไททันเด็กไททันฆ่าเด็กไททัน
เก็บฮิวเก็บฮิว อ่ะ
ชิมาชิโงจอฉันไม่ใช่โช
โอ้
โจโจจี
เฮ้ยเพิ่มความเร็ว
ตายค่ะตายกลางอากาศ
เพิ่มความเร็วหวัดด
เฮ้ย อีย่า
แก
อย่า
เตรียมตัวแตก
เราได้ทำการฆ่าเด็กไททันแล้วเรียบร้อย
ปุ๊บ
อย่าเข้ามา
ไปแดกยาไททันมาเว้ยมันมียาอยู่
โดนไปที
อ๋อมียาอยู่
เอ้ยขอยาหน่อย
มันจะเป็นขวดยามันจะสุ่มเอามันจะมีกบกระโดดสูงแล้วก็ speed แล้วก็เด็กไททันแล้วก็อะไรอีกไม่รู้
มียาไหมเฮ้ย
ยังไม่เต้ว่ะ
เราจะกำลังจะตาย
เฮ้ยซับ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 
กูตายกลางอากาศด้วย
เฮ้ย ซับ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 
ตายกันอีกอ่ะ
โคตรเท่
ซับซับซับ
มา
ซับซับซับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเออ
เอื้อไหนกูโดนอยู่ไหน
เฮ้ยไม่มียา
เฮ้
สวัสดีค่ะฮิฮิ
ตรงนี้มีเสื้อผ้าพ่อ
ฮิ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  ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน
ระเบิด
คนบ้าน
กัน
นี่มันหลบเองไม่พ้นว่ะ
ก่อนคนบ้านก่อน
ไหนวะ มึงอยู่ไหนวะ
คุณกิตเนี่ยมีระเบิดใต้นี้ระเบิดใต้นี้ระเบิดใต้นี้
ไม่เอา
<laughs>
ใครอยู่บนวะอยู่บนวะไอ้แป้งวะ
แป้งตายแล้ว
พี่กิตพี่กิต
ไอ้
แล้ว
ไม่ใช่
เขียววะ
แป้งดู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 ศพเด็กไททันตายอยู่ข้างบน
ฉันนี่เอง
เฮ้ย
จบดิ
ตอนนี้เคียวจะมาเอาอุปกรณ์ของแม่
ใครถือค้อนใครถือค้อน
เฮ้ยเฮ้ย
อุปกรณ์ของแม่อยู่อีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ยมึงเอามาไล่
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง
นี่ไงโอ้โหอุปกรณ์ของแม่
ไอ้เขียว ไอ้เขียว
เฮ้ยเอาอะไร
นี่
มีระเบิด
มา
คือดาบเลเซอร์
ใต้นี้เขียวมีระเบิดใต้นี้
Star Wars
ขึ้นยังไงวะ
ไอ้แป้งมาแล้วแป้งมาแล้วเขียวแป้งมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่แป้งตายแล้วพี่กิตพี่กิต
ไอ้กินมาแล้วไอ้กินมาแล้ว
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยลบลบลบ
บอกอะไรวะ
ทุกคน
ไม่เห็น
เหมือนจะพ้นเนาะ
อย่าแย่งกันทุกคนได้ไส้กรอกของแม่
ไม่เห็น
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ซ่อนแอบซ่อนแอบ ไม่เห็น
ไหนวะ
ไม่เห็น
มันไปอีกฝั่งเตียงแล้วไปอีกหนังแล้ว
พี่กิตลาก่อน
เอา
พี่กิตบอมบอม
ลาก่อน
อ๋อ
พี่กิตบอมพี่กิต
ว้า
โอ้โห
โอ้โหยังแหลกเลย
อ๋อเอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหยังแหลก
เอา
ทำไมไอ้เคียวตายเหรอ
อ๋อผมชนะ
เอา
เอ้ยเอาตายหมดเลย
เอาสรุปตายหมดเลย
อะ โคตรกาก
กาม เอาล่ะก่อนที่พ่อเราจะมา อันนี้คือแมปตัดสิน หืม
ตัดสินรอบที่
และ
ชี้
อะไร
เราจะจากกันไป
ชะตา
ตัดสินเหรอวะ
ในแมปนี้ มา
ไปตัดสินแล้วเหรอ
อย่าเพิ่มความเร็วเดอะแฟ
ฮึบ
ตัดสินแล้วตัดสินแล้ว
ตเดอะแฟต
กินยากินยา
ตัดสิน
โอ้โห
วู้
เฮ้ยใครจับเขาใครจับเขา
ตัดสินเหรอวะ
มานี่ครับมานี่ครับ
นี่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 
ไก่ตาย
ตัดสินเหรอตัดสินเหรอ เอ้ย
มีคนปล่อยยาสลบ
แอบแอบ
เหี้ย
เอ้ย
มีคนปล่อยยาสลบ
กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูตายเหรอ
โอ้โห
แอบแอบแอบ
โอ้ย
ตาย
แอบแอบแอบ
เอ้ยอย่าพึ่งดิเอ้ยเอ้ยแอบไปไหนวะ
แอบ นี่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 
โอ้ชิต
เฮ้ยอาวุธ
กินให้หมดกินให้หมด
ยำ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 
กินให้หมดกิน
กินทาน โอ้
ไหนวะ
อะไรอ่ะใครอยู่ไหน
พี่
เคี้ยวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยทุกคน ใครตายแล้วนะเอาโคนี่ว่ะ
คนที่ตายคนที่ตายตั้งแต่เริ่มต้นเลย
โคนี่แม่งกากไอ้สัส
อ้าวผมตาย
เฮ้ยเคียวตาย
โดนยาพิษตาย
ไอ้คนนึงอยู่ไหน
กินยาผิดเหรอ
เปล่าโดนไอ้ระเบิดม่วง
เฮ้ย
ติดติดเชื้อ
เฮ้ยใครล็อกประตูเนี่ยฮะ
ไอ้ห่า
อ้าวใครตายในตู้เย็นเนี่ย
มีคนตายในตู้เย็น
ผม
เอียวตายในตู้เย็น
ด้วย
ผมผม
เฮ้ยบอก
อ้าว
กูออกไม่ได้
เอาทำไมตาย
ไอ้เหี้ย
ชนะเฉยเลย
มีความงง
ปิดเลย
เออปิดไหน
ก็ยังไงวันนี้นะคะพวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาไปนั่ง
subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ใช่ครับอย่าลืมกดไลค์ช่องผมนะครับแล้วพาว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บินขึ้นสวรรค์ไปเลยมึง
อะไรวะ
บินขึ้นสวรรค์ไปแล้วเนี่ย
เออ
เออบายเลย
เออบายเดย์ไลท์
บายเดย์ไลท์
เออ
บายมีหยก
เออ
บายมีอยู่
มีหยกด้วยนะโคตรหา
แต่มันแยกคลิป